สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายก็มาเก็บผักบุ้งเนาะจ้ะเนาะ อ่า ก่อนสิเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายเนาะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะบ่ว่าสิเป็นประเทศไทยยาย หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ อาจารย์มาเบิ่งกันจ้าหากินไปตามธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ กะหลังจากที่ฝนตกมาผักบุ้งเพิ่นก็งามเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ยอดเพิ่นก็อ่อนอวดดัวเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็อ่อน อ่า ปลอดสารพิษเนาะจ้ะเนาะ ว่ามันเป็นผักธรรมชาติเฮาบ่ได้ฉีดยาฉีดหยัง ฝนตกใส่มันก็งามเฮาก็มาเก็บไปผัดไปแกงไป อ่าไป แล้วแต่เนาะเฮามักแบบใดเมนูแบบใดเฮาก็เฮ็ดกินไปเนาะจ้ะเนาะ เป็นผักธรรมชาติยายก็มาเก็บนี่แหละ เก็บกินหากิน ผักนี่บ่ได้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปปานใดเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ายายก็ต้องไปหารับจ้างรับไป เขาเจ้ากินเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดแต่มีเวลายายก็มาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า ก็ต้องดิ้นรนช่วยเหลือเจ้าของเนาะจ้ะเนาะ ถ้าบ่ช่วยเฮาก็บ่มีผู้ใดหาให้กินเนาะจ้ะเนาะว่า ว่าตัวคนเดียวเนาะจ้ะเนาะเฮาก็ต้องหา <laughs> เมื่อยปานใดก็ต้องสู้เนาะจ้ะเนาะ เฮาบ่ได้เกิดมา อ่าในร่ำรวยเนาะจ้ะเนาะเกิดมาเป็นคนจนเฮาก็ต้องดิ้นรนต่อไป <coughs> น้ำมันก็ขึ้นมา เก็บ พอได้เก็บกินอยู่จ้ะ ยอดของเขาก็งามเนาะจ้ะเนาะ ยอดเขาก็งาม ยายก็พอได้เก็บอยู่เก็บกิน งาม เก็บอยู่เก็บกินเนาะจ้ะ ก็บ่เก็บไปหลายหรอกจ้ะเพราะว่าอ่ะเดี๋ยวสิกินบ่เบิดเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวค่อยมาเก็บเพิ่นใหม่ เวลาเราอยากเราก็ไปเก็บใหม่ เนาะจ้ะเนาะ ไอคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้ะเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายเนาะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะว่าว่าสิเป็นประเทศไทยยาย หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ อ่ะ อายุดีมีแห้งสุผู้สุคนเนาะจ้ะเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ร่ำร่ำรวยรวย ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ